เคล็ดลับเสริมดวงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง สิบสอง นักษัตร ปีชวดบริจาคข้าวสารอาหารแห้งให้คนทุกข์ยาก เพื่อเสริมดวงชะตาให้มีความโชคดี ปีฉลูเสริมสติปัญญาในการแก้ปัญหา ด้วยการทำบุญช่วยเหลือคนพิการตาบอด ปีขานลดทอนเคราะห์กรรมให้เบาบางลง ด้วยการทำบุญบริจาคโลงศพ ปีเถาะถวายสังฆทานยาแก่พระสงฆ์เพื่อช่วยให้สุขภาพและจิตใจมีความเข้มแข็ง ปีมะโรงบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ช่วยเหลือคนพิการเพื่อลดอุปสรรคและศัตรูให้น้อยลง ปีมะเสงทำบุญไถ่โคกระบือเสริมดวงชะตาให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีอายุยืนยาว ปีมะเมียทำบุญบริจาคเงินบูรณะซ่อมแซมโรงเรียน เสริมดวงการเงินให้มีความมั่นคง ปีมะแม่ทำบุญตักบาตรด้วยของหวาน เพื่อเสริมดวงด้านโชคลาภและความรัก ปีวอกเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่นด้วยการทำบุญไม้กวาดไม้ถูพื้นให้วัดหรือโรงเรียน ปีละกาทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษ หรือเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตร่มรื่นอยู่ดีมีสุข ปีจอไหว้สักการะขอพรจากองค์เจ้าพ่อเสือ เพื่อให้สิ่งที่มุ่งหวังพบความสำเร็จ ปีกุลเสริมดวงด้านความสำเร็จมีกัลยาณมิตรที่ดีด้วยการทำบุญตักบาตรทุกวันพระ